สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เสียงพี่พอไหมทุกคน <laughs> เพราะว่าพี่เวลาไปฟังเสียงตัวเองมันรู้สึกว่าเสียงมันไม่ ไม่เพราะเท่าไหร่หรือว่าเราด้วยความที่ว่าพี่ใช้เสียงเยอะนะคะ ก็ไปแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี้บางที ใช้เสียงจนเจ็บคอก็มีนะคะทุกคน เอาเราจะมาพูดถึงเรื่องบ้าน เราจะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล วันนี้เพื่อนๆอยู่ห้องเช่าใช่ไหม ให้เราค่ะไปขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณห้องเช่านะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณห้องเช่านี้ ที่จะส่งเราอ่ะไปมีบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเอง มีที่มีทางเป็นของตัวเองค่ะ วันนี้ถ้าเรามาสายกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เรากำลังสร้างตัวตน เรากำลังขายของออนไลน์อยู่ เราอยากได้บ้าน เพื่อนๆต้องสั่งจักรวาลนะคะ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ต้องบอกท่านด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังลงมือทำอยู่เนี้ย เราอยากได้อะไรค่ะ คุณไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาเลยว่าคุณจะได้บ้านมายังไงค่ะ แต่คุณมีหน้าที่ที่สั่งจักรวาลค่ะ ว่าชีวิตคุณเกิดมาเนี่ยคุณต้องการอะไรค่ะ เหมือนวันนี้พี่ๆเพื่อนๆทำบุญอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย เพื่อนๆไม่กล้าอธิษฐานก็ไม่ได้นะ ถ้าคุณไปเรียนกับครูบาอาจารย์ที่สอนในเรื่องการทำบุญเนี่ย สำหรับใครที่อยากดึงดูดอยากได้บ้านนะ อันดับแรกพี่เคยไปเรียนรู้กับกฎแรงดูดกฎจักรวาลครูบาอาจารย์บอกว่าให้เราอะไปดูบ้านเลยค่ะนะ เข้าไปดูบ้าน เข้าไปดูแล้วก็ไปคุยกับเจ้าที่เจ้าทางค่ะว่าเราต้องการบ้านหลังใหญ่แบบนี้แบบนี้ เหมือนเราไปสั่งใบจักรวาลไว้อย่างพี่นิดก็จะหาภาพ นะคะ ให้เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ในบ้านหลังนั้นเลยนะคะ ในอยู่ห้องเช่านี่แหละ ขอบคุณ บ้านหลังนี้ห้องนี้ที่อยู่เย็นเป็นสุขทำให้เราค้าขายร่ำรวย ขอบคุณที่ส่งหนูไปอยู่บ้านหลังใหญ่ ขอบคุณจากหัวใจนะ รักนะเจ้าที่เจ้าทาง สวดมนต์ทำบุญให้ท่านทุกวันทุกวัน เชื่อหรือไม่ว่าวันหนึ่งเพื่อนๆจะมีบ้านหลังใหญ่ แล้วก็ลงมือทำหาทางทำงานที่มันได้บ้าน หรือว่าวันนี้เพื่อนๆอาจจะทำงานประจำ เพื่อนๆก็หารายได้เพิ่มมากขึ้น เพื่อนๆก็อาจจะมีบ้านก็ได้สำหรับคนที่มีบ้าน พี่ก็จะเอาภาพมาโปรแกรมจิตแบ่งปันกับเพื่อนๆนะ สมมติว่าวันนี้เพื่อนๆเอาเวลาไป ไปนั่งคิดเรื่องราว ที่เพื่อนๆไม่อยากได้ สู้เอาเวลาที่มาดูคลิปพี่นิดแล้วก็มาจินตนาการ สมมติว่าอยากได้บ้านก็เข้ามาดูคลิปอย่างพี่นิดน่ะ พี่ก็ไปเจอครูบาอาจารย์ที่เขาแบ่งปันในเรื่องของกฎแรงดูดกฎจักรวาล เขาจะแบ่งกัน ในเรื่องของการโปรแกรมจิตแบบนี้ล่ะ ในเรื่องของกฎแรงดูดก็จะมี อยากได้บ้านก็ แบ่งปันเรื่องบ้าน พี่ไม่แบ่งปันไม่ได้ เพราะว่าพี่นิดมาสายนี้ พี่เชื่อว่ามีอีกหลาย โอ้ขอบคุณ Facebook มากๆเลยอ่ะ ช่องทางนี้มีคนติดตามเยอะเลยค่ะทุกคน อ่ะ นี่เห็นไหม ไปทุกช่องทาง <laughs> ให้เรารู้สึกถึง ถ้าเป็นไปได้ก่อนนอนเพื่อนๆเราเห็นภาพนะคะ เราก็เคยเห็นภาพนานแล้ว ให้เราคิดถึงเขาบ่อยๆ พูดถึงเขาพูดซ้ำๆว่าเราเนี่ยมันเก่งนะ สามารถหาเงินซื้อบ้านได้สร้างบ้านได้แน่นอน แทนที่กลับกันถ้าเราจะด่าจะว่าตัวเองอะมันก็ไม่ได้ค่ะ แล้วให้เรารู้สึกว่าคนอย่างเรานี่แหละสามารถหาเงินซื้อบ้านสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้ ชีวิตของเราจะมีความสุข บ้านอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข อยู่แล้วค้าขายดีร่ำรวย อยู่แล้วนำพาแต่ความโชคดีมาให้ นำพาเงินทองไหลมาเทมา ให้เราคิดแบบนี้ดีกว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ห้องหรืออยู่บ้าน เพื่อนๆจะได้มีแน่นอน